ครับผมมันก็จะอยู่ยาวกว่านั่นเองนะจ๊ะอ่ะรางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งดอกครับดอกนี้ครับ 4,200 อ่ะสุดนะจ๊ะนี่อุ้ยเหี้ย250,000เลยเหรอโอ้โหนี่ครับมานี่ครับ 205,000 สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันโว168กันอีกเช่นเคยนะครับเนาะนะวันนี้เราก็อยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Captain's Bounty นะครับนะมาอยู่กันกับค่าย PG นั่นเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอยู่กันกับพิก PG กันอีกเช่นเคยนะครับเนาะนะวันนี้มากันกับต้นทุนแค่ 1,000 บาทนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยๆปั่นค่อยๆนวดกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มสตาร์ทกันที่ bet ละ10 บาทกันก่อนละกันนะครับนะ หมุนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายฟีเจอร์ของตัวเกมกันก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าในโหมดธรรมดาเนี่ยสังเกตตัวคูณข้างบนนะครับถ้าเกิดว่าเราแตกอย่างต่อเนื่องเนี่ยตัวคูณจะเริ่มต้นที่คูณ1คูณ2คูณ3และคูณ5นั่นเองครับผมแต่ในโหมด free spin ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับโอ้โหก่อนอื่นมาก่อนเลยรางวัลก้อนโตมาก่อนเลยจ้า 330.50 สวยงามพระราม8มากๆเลยพี่น้องจ๋าอ่ะเดี๋ยวเราปรับ bet กันขึ้นนิดหน่อยละกันนะครับผมเกมนี้นี่เป็นเกมที่ต้องแบบปรับ bet ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าเราแช่ bet เดิมนานๆเนี่ยไม่เข้านะจ๊ะ <laughs> น่าสงสารเนาะครับเนาะ นะ ก็ค่อยเล่นกันไปก่อนละกันเนาะครับเนาะเขาก็มาต้องไปฟังไปหีบอันหยังเนาะครับเนาะนี่ครับผมมาคูณ5กันไปแล้วเนาะครับเนาะ ใครเคยเล่นเกมนี้แล้วบ้างนะครับยกมือขึ้นมาแล้วกดคอมเมนต์ลงไปครับผมนะกดคอมเมนต์ลงไปในใต้คอมเมนต์ของผมหน่อยแล้วกันนะครับผมช่วยดันกันหน่อยนะจ๊ะคลิปนี้นะเพราะว่าเป็นช่องที่เพิ่งเกิดใหม่นั่นเองนะครับผมก็อยากให้เพี้ยนๆเนี่ยช่วยกันกดคอมอุ้ยมาแล้ว 4,000 นะเยี่ยเป็น 4,080 ครับสวยครับแบบนี้ครับ <laughs> รางวัลก้อนโตครับผม 4,100 ครับสวยงามมากๆเลยจ้านะซุปเปอร์ได้ด้วยนะครับผมมาปรับ bet ครับผม bet ละ100ไปเลยครับผมซัดกันไปยาวๆนะครับผมจะปรับ bet ทุกๆ ครั้งที่แบบเราได้รางวัลก้อนโตแล้วอุ้ย scatter มาสวยครับผม3ตัวเรียบร้อยครับได้10การหมุนฟรีไปเลยจ้าเนี่ยนะครับผมตัวคูณทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นนะครับ3เท่าก็คือคูณ3คูณ6คูณ9คูณ15ไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆถ้าเกิดว่าเราได้ตัวคูณ15นี่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าแตกหนักแตกโหดหาป้อเตอะครับเนาะ <laughs> แตกโหดหาป้อเลยนะครับนะเกมนี้นะสุดยอดนะครับบอกเลยนะ มาดูในเกม free spin กันครับผมสังเกตตัวคูณเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วตอนนี้เราเหลือกันที่5ครั้งนะครับผมขึ้นมา 3,700 บาทนะครับโอ้คูณ15มาได้มา 2,100 นะฮะ 2,550 ครับสวยครับไปต่อดิเพื่อนไปต่อดิเพื่อนมายาวๆไปเลยเพื่อนเอ้ยมาแล้ว 4,500 ครับสวยครับแบบนี้ฮะได้ลุ้นครับผม 2,550 ครับโอ้โห มาดีอยู่เด้อสูแตกครับดอกนี้ครับรางวัลก้อนโตครับรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ 15,930 บาทเลยทีเดียวครับโอ้โห แจ๋วนะครับเนาะ อ่ะเหลืออีก4ครั้งครับผมหมุนกันไปยาวๆได้เข็มทิศมาครับ1,350ครับได้คูณ9นะฮะ1,175ครับผม1,125ครับมาแล้วคูณ15แล้วครับตอนนี้แตกอย่างต่อเนื่องครับพี่แตกอย่างต่อเนื่องมาอีก 3,000 ครับพี่สวยเลยครับพี่มาหน่อยอีกพี่อุ้ยมาก่อนรางวัลก้อนโตนะครับเมกะไปก่อนครับ 7,320 ครับสวยอยู่นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แตกดีแตกงามมากๆนะครับตอนนี้หลายๆคนอาจจะหนีไปเล่นเกมใหม่กันนะแต่ผมเนี่ยก็ยังอยู่เกมเก่าๆกันอยู่นะครับเพราะว่าไอ้พวกแม่งไปเล่นเกมใหม่กันเนี่ยมันแตกแป๊บๆมันก็เดี๋ยวมันก็ไปอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเกมเก่าๆเนี่ยเวลามันเข้าอ่ะเวลามันมาแตกที่เราโอกาสแตกเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์แตกมันมาลงที่ user เราอะนะครับผมมันก็จะอยู่ยาวกว่านั่นเองนะจ๊ะอ่ะรางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งดอกครับดอกนี้ครับ 4,200 อ่ะสวยเอาไปเหลืออีกหนึ่งครั้งครับ ไม่เข้านะครับโอเค เงินรางวัลรวมในรอบนี้เราได้กันหมดอยู่ที่ 27,000 นะครับ735นะจ๊ะโอ้โห แป๊บเดียวขึ้นไป 20,000 แล้วนะครับผมใช้ได้นะครับต้นทุนมาแค่1,000 เดียวนะขออนุญาตปรับ bet เป็น bet ละ400 บาทนะครับแล้วหมุนกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะอย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่ควรจะแช่ bet เดิมยาวๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่จะต้องปรับ bet ตลอดเวลานั่นเองนะครับใครยังไม่เคยเล่นนะครับก็เอาสูตรของปันโวไปใช้ก็ได้นะจ๊ะนี่อุ้ยอ่ะ250,000เลยเหรอโอ้โหนี่ครับมาดูครับดูไปพร้อมๆกันครับเพี้ยนๆครับโอ้โห นี่ครับ205,000เอ้ย251,540 บาทนะครับอุ้ยพอแล้วครับผมพอแล้วครับผมเลิกเล่นเลยครับแบบนี้ครับขึ้นมา 250,000 เฉยเลยครับผมโอ้โหครับไม่จำเป็นต้องเข้า free spin นะครับเห็นไหมครับบอกแล้วว่าเกมนี้ต้องปรับ bet ตลอดเวลาและเราสามารถเข้าในโหมดแบบว่าไม่ต้องเข้า free spin อ่ะมันก็แตกได้นะครับผมอุ้ยเป็นเกมที่โหดสัตว์รัสเซียมากๆเลยทีเดียวนะ นะก็วันนี้ผมคงจะพอแค่นี้กันก่อนละกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราเนี่ยได้กันมาถึง 250,000 เลยทีเดียวนะต้นทุนมาแค่1,000 เดียวเท่านั้นนะครับผมนะก็สวยงามมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันด้วยนะฮะแล้วก็ใครสนใจอยากเล่นเกมดีๆแบบนี้นะครับไปกดลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วกับ Geek PG นั่นเองจ้าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Locking in just like that.